สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
ตากับสาวตาบ่งก็เล่นบ่มึนเกือบๆอยู่ขึ้นมาเฮือนเจเราพี่น้องจ้าขึ้นมาเอาจิหล่อเนาะเพราะว่ามีพี่สาวทางเมืองไทยเพิ่นฝากเงินมาซื้อจิหล่อเนาะหกร้อยโตพี่น้อง <coughs> แต่ว่าสิพักสิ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 ทอดเอาแต่ว่าทอดบ่บ่กรอบปานใดสิไปฝากเขาเจ้าคันเอาไปเป็นโตเป็นแล้วมันเพื่อเฮากรุงเทพมันสิเน่า
ใส่ ใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว
แม่นให้เพิ่นใส่ป้าโถมันบ่ได้หน่อยๆเนาะหกร้อยนี่
กับสบายดีพี่น้อง
ไม่ใช่หน่อยว่าน่า
เมียพี่น้องเฮ็ดแบบว่าล้างล้างแล้วเรียบร้อย ก่อนฮะ
ป้าก้นหั่นนะอืม
เดี๋ยวเฮาก็สิไปล้างอีกเทื่อหนึ่ง
ได้มาขาย
คันสิทอดเนาะ
ชื่อน้ำข้าวใหม่ใบข้าวเจ้าพ่อนข้าวลายคน
ทอด ตะกี้นะว่าสิหนึ่งไปยังหาจังเลือกบ่หนึ่งหนึ่งนะก็เจ้าว่าบัดไปฮอดแล้วมันสิเน่าหนึ่งนะ
บ่
มันมันเว้าเด้
มันเว้าบ่
เออมันสิเว้าเพราะน้ำมันไหลออกเบิดเด้
อืม
เฮาทอดเอาแล้วบัดแล้วมันมันสิสมาดเมียน แต่ว่าเขาเจ้าว่าบ่บ่ให้ทอดบ่ให้ทอดสุกให้ทอดพอดีส่ำหนึ่งเพราะว่าเอาไปพุ่นให้เพิ่นขัวกินก็ได้อะนะ
น้ำมัน บ่เน่าเด้อ
สุกละบ่อ้าวสุกเติบคันคันแม่วาน
มันบ่เน่า
เออสุกส่ำหนึ่งหักหักบ่ให้กรอบหั้นนะแต่บ่ให้ถึงขั้นกรอบ
สุกแน่บ่เพียงแน่ค่ะ
บอกกรอบ
เออแต่บ่ให้กรอบเพอไปพุ่นให้เขาเจ้าอุ่นกินหั้นนะ
แม่นแม่น
เขาเจ้าก็มักทอดดอกเนาะทางนั้นก็เนาะ
แม่นเพิ่นก็ไปอุ่นใหม่อยู่แล้ว
ก็ใส่อันนี้ได้นางใส่กล่องโฟมนั่นแหละให้มันแข็ง
แม่น แล้วก็เพิ่นว่าให้อั่นถามอันผู้เขาเจ้าทอดเคยส่งไปดอกแม่น้องเทนว่าให้ใส่ใบเตยนำมันจั่งหอมทอดน่ะเออไปฮอดมันจะบ่มีกลิ่น
เนาะ ไปไปมะกรูดบ่ได้บ่
เออใบมะกรูดก็ได้
เออเอาใบมะกรูดได้อยู่
เนาะใบเตยมันอยากออกอะนะพุ่นเนาะ
แม่น
คันผู้บ่มักนี่สิ
แม่น
มันมันอยากเลี่ยนๆจังเลย
ถ้าใบมะกรูดนี่มันสิเข้าได้กับทุกอาหารทุกประเภทเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราก็จะไปเอาใบมะกรูดมาใส่
เฮาทอดเอามันก็สิรักษาน้ำมันมันได้เด้พี่น้องน้ำมันมันก็สิบ่เยิ้มออก
มันมีแต่ตัวขาวๆนะ
หก
น่ะนี่มาดูก่อน
หกร้อยโต
หกร้อยโตมาดูในก้นจุลูจุลูอยู่
เสียขี้ บ่ให้เนาะบ่แม่นน้อย
ทั้งปิดปีกทั้งเสียขี้เนาะบ่ได้หน่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยพวก
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อกินอยู่ฝั่งไทยนะโตละสองบาท เอฟ ซี เพิ่น
ปาดโธ่
อันนั้นใส่ใหายก็แม่ใบนี่มันใส่ซอยแหน่ง่าย ตัวนั่งซื้อจ้าง สบายดีพี่น้อง ตัวนั่งซื้อจ้างมึง ง่ายใส่ซอยแหน่ผมว่า
อัน
มาใส่ซอย
บ่แม่นน้อยเนาะ
ใส่พอดี
บ่ได้หน่อยๆแล้วแท้เมียตัวตึงๆอีกเดี๋ยวอันเนาะเฮาฮัก
บางตัวก็บริ
อันเขาเจ้าเฮ็ดให้เรียบร้อยเดี๋ยวบัดนี้สิถามบ่อนฝากว่าเขาเจ้าสิลงไทยมื้อใดเพราะว่าคันคันบัดจ้อๆเฮาสิไปขุดมันผัดบ่ได้เนาะบางเทื่อเพิ่นถึกช่วงฝนตกเนาะ
แม่น
เขาเจ้าจะผัดห่อข้าวเขาเจ้าสิบ่มีเวลาขุดให้เดี๋ยวถึกช่วงฝนตกมันก็สิบ่ได้แหละบัดก็เลยขุดก่อนแล้วสิถามเขาเจ้าผู้เอาไปฝากว่าเขาเจ้าไปไทยมื้อใดแล้วก็ทอดไปฝากว่ามื้ออื่นนี่แหละสิไปฝาก ยังรอคำตอบจากผู้ทอดเออบ่บ่จากอันผู้หับจากผู้หับเครื่องไปไทย อ่าแล้วยังบ่ตอบ บ่อนฝากไปไทยก็อึดคักพี่น้องเอ้ย
หัวคนฝากทางไหนเนาะ
คันทางปากซองแถวมีไส้แถวนี่หับผากยังว่าเฮาสิไปทางพี่
เขาจะบ่หับบ่
หืมเขาจะมีแต่หับเอาเครื่องขึ้นมาแต่บ่หับเอาลง
อืม
อืมเพิ่นยังบ่รับบ่
มันยากกว่ากันบ่เออยังบ่หับเฮาถามเดี๋ยว ยังบ่หับคันเอาเครื่องขึ้นมาน่ะได้ เอาเครื่องลงนี่บ่ได้
เพิ่นว่าบ่
มันจะพักของกับปตาให้เพิ่นได้สิได้สินะ
ก็ไปฝากนี่แหละ
ก็พุ่นแหล้วเวินคูณพุ่นแหล้ว เวินคูณ
จักเพิ่นไปฝากทางไหนเนาะ
เวินฝากกะอึด
ถ้าแม่นมันคือบ่ถามอัน อาอีอาอีเราอันที่สามุนละมี
อืม
นี่ผากบ้านน้ำพองปกสารนี่
อาลีติ
แม่น
ง่ายบ่
ง่าย
ทางนี้เป็นหยังสนะ
แม่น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 
คือว่าเราอันหับผากหับย่างอยู่อันสามุนละบีน่ะ
เฮาแบบว่าต้องการแบบว่าฝากเลยให้มันฮอดไวหั้นนะ
แม่นอยาก
ผาก
ต้อง
ได้ไว้
ไว้
เอออยากให้มันฮอดเขาเจ้ากินไวนะเฮาก็บ่อยากให้มันค้างสี่หามื้อหกมื้อหั้นนะ
แปลว่า เพิ่นเสียเงินเนาะเราก็อยากให้เพิ่นกินสดๆ
เออเฮาก็แม่นก็อยากให้กินแซ่บๆไปค้างเฮิงแล้วมันก็สิแซ่บสินัวติ
ถ้ามันสิ
อย่ามันบูดเสียดายเงิน
แม่นอันนี้เฮาผากมื้ออื่นเนาะมื้อฮื้อฮอดมื้อหนึ่งฮอดยังไคอันนี้ผาดหามื้อหกมื้อเพื่อสิฮอด
มันก็สิขึ้นลา
จังว่าแม่นจังว่ามันท้อบ่อนฝากนะพี่น้อง
บ่ปานนั้นติ ถ้าแม่นว่าอันมีแบบว่าเนาะ
ตอนนี้กำกำลังทอดเนาะ ป้าโทรมาค่ะดิ ตอนนี้เฮากำลังทอดพี่น้องจ้า อันทอดแล้วก็ซาซุยก็สิเอาลงมาเฮือนเนาะเมื่อซื้อกล่องโฟมซื้อกล่องโฟมใส่ ไปฝากไปฝากมื้ออื่น
บ่ใส่ บ่ใส่ บ่ใส่หลายย้านพี่เพิ่นแบบว่าบ่ค่อยกินชูรส
แม่นฮะให้ ให้พี่เพิ่นปรุงเอาเองหั้นนะ
เราสิใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งกันบูด
เออแม่นอยู่
เพราะว่าย้านมันเค็มพี่เพิ่นกินแบบว่า
ก็สิมาเฮ็ดนำกันนี่มันจังเพราะว่าบ่เคยฝากจักเทื่อเนาะบ่เคยฝากจิหล่อไปไทยจักเทื่อก็เลยมารวมตัวกันเฮ็ดว่ามันเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเป็นตากินตาหยำหั้นนะพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดนำกัน
ชูรสบ่ใส่ก็ย้านเนาะ ย้านพี่เพิ่นกินอยู่บ่
เฮาก็ใส่บ่หลายน้อยหนึ่งหั้นแหละพอเป็นพิธีหั้นนะเจ้ ให้มันครบเครื่อง
แบบว่า
แล้วก็สาวซุยก็สิลงไปซื้อกล่องโฟมแล้วก็สิเตรียมมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นแล้วลงไปฝากแต่ดึก ให้เขาเจ้าส่งให้แต่เช้าเด้
ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยเนาะ
ให้มันหอมบ่
แม่น
พอแหละใส่หลายอย่ามันหืน
ใส่พอมันหอม
อืม มีแต่ต้นอ้วน อืมก็ลงไปให้เราแต่เช้าเราไปส่งให้เนาะมื้อฮื้อมื้อฮื้อก็น่าสิฮอดเนาะ มื้อฮื้อมื้อหนึ่งน่าสิมื้อฮื้อน่าสิฮอด น่าสิฮอดที่เพิ่น อืมพี่น้องตอนนี้ก็เป็นทีแล้วเรียบร้อยเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดกรอบเด้อพี่น้อง เมื่อแล้วก็พี่เพิ่นบ่พออิหยังก็ให้เพิ่นปรุงเอาเนาะ ให้เพิ่นปรุงเอาอันอีก เกลือแป้งนัวหรือว่าผงชูรสเออ รสดีเนาะ อันนี้ก็ซาซุยก็สิใส่ไปในกล่องไปให้เพิ่นนำ ใบมะกรูดเนาะ มื้ออื่น
ต้มกับน้ำแกงกับโคกไป
เออเอาโฟมมาแล้วก็น้ำแข็งน้ำแข็งใส่
โอ้ยรอต่อถึงนี่
กิโลหกร้อยโตพี่น้อง
น้ำแข็งกับไปซื้อเอาแต่โลหนึ่ง โลหนึ่งโลปลาย โอ้ใช่
มื้ออื่นเช้าใจเบาใจไปส่งแต่เด็กพี่น้องเอ้ยซ้ายมาเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานนำหมู่เนาะ ตอนเช้าก็เลยก็เลยเฮ็ดเตรียมเมียนมื้อเช้าเพิ่นไปส่งแต่เด็กแต่เช้า มาบัด ไปเฮ็ดงานนำหมู่ มื้อใดเขาจะเอาผีลงป่า เออเนาะพี่น้องบ้านเฮาก็มีคนตายเลยได้พี่น้อง อันเมียอัน เมียผู้เราเบิ่งดวงอะเด้เจ๊ซ้ายสิมักพาเจ๊ดำไปเบิ่งตลอดเลยพี่น้องแต่ว่าเช้าซุยก็ไปกันแต่บ่ได้แต่บ่ได้สู่ถ่ายเนาะ เมียพ่อเฒ่าข้าวม่วน
ปลานะ เนี่ยกับมึงสิปิ้ง เนี่ยกับปิ้งอะไรกับยานั่นใช่จะแบบตัวมึงเอามาเลยจ้ะ มันบ่เน่าบ่กูบ่เห็นปิ้งโตก่อน
เมีย เมียพ่อเฒ่าข้าวม่วนเนาะจะคือบ่าวโตจะเอามาก่อนนะใจ ในพื้นช่องผิดนะปั๊บ ฮะ
ปิ้งโลดแกงหน่อไม้ก็มีหยังก็มีแม่ก็สิปิ้งกิน บ่ป่นบ่นะ
อืมบ่บ่นก็อย่างแม่เฮาก็บ่ได้อยาก
อืมอืม
ปิ้งกิโลใหญ่
มันนวดใส่เป็นใส่แต่เป็นง่วง
เออใช่แต่เป็นนัวหั่นแหล้วเอามาเค็มได้ค่ะว่า
นี่เราใส่แต่เป็นง่วง
มื้ออื่นพ่อใหญ่พามเพิ่นก็สิไปเสียอัน
ประกันภัย
เสียประกันภัยอีกพี่น้อง คันมีผู้ตายแล้วก็ต้องได้เสียประกันภัยเนาะ
หาที่หาพัน
เมียพ่อหมอเพิ่น เสียชีวิต เราโซ่บ่แม่คือบ่ได้ยินข่าวว่าเราโซ่
แล้วกระตู้กระเดินเลย
เอออลีติ
ต้องกูเผาโซ่
เออโรคชราเนาะ เขาเห็นแต่ข้าวไปเบิ่งดวงผู้เห็นแล้วนะ แล้วก็มานั่งพังน้ำของหมอกอยู่
อืม
อืม แล้วมานั่งพังของหมอกอยู่ได้
อืม ว่ากับมักพังนะ
เออมาพังแล้วก็มาถามซอยอีก
อืม
ถามผัวเราแหละ
อืม
ถามเราก็ถามซอยอีกเลย
อืม
นี่บ่นางนั่นบ่นางแหละแม่ มันสิเป็นจังใดจังใดนะ เออปิ้งที่โหลดแม่เอ้ย
อืม กี่ว่าป้าดำมันสิอยู่ที่ขาวน้ำเป็นบ่อยู่เลยปีที่สักซะ
อืม ถ้าแต่ย่านที่คนย่านนี่ดอก
อืม
ย่านเพราะว่าเกือบไพ่ละลัด
ย่านให้ผู้ย่าน
ฮะมึงอย่าไปใส่ใกล้ปากไฟเลยเด้อไฟสอดมึงตายได้
เอ้ยยักเอานี่ลูก
ยาย Nging เพิ่นสิทำการเอือบปลาขอเนาะพี่น้องปลาขอซองโตเพิ่นสิปิ้ง
ปิ้งกินพี่น้องแต่กี้ว่าสิป่น
อืม
เลยไผก็บ่กินน้ำแล้วก็เลยปิ้ง
อืม
ถ่ายมันจบนะ
ปลาขอซื้อมาแต่ปักซองเออ ก็ยังให้มันจบมาแล้วจังว่าน้ำถ่ายอยู่
เออนี่ลงไปนี่อาจจะไปถ่ายคลิปเลย
ก็คือว่าบักมันไปนำ
ผมไปเอาไปแล้วไปถ่ายคลิปเลย
บักแอบแอบหันได้
มาฮอดเช่แล้วก็ถ่ายคลิปลงมาแล้วไปฝากเช่อีกแล้ว
อืม
เยี่ยมยามเลย มองแม่นบ่มองคอยไปเอาเคยไปเอาหมอนั่น
เออเอออยู่ห้องซีบอนเก่าแหละ บอนบอนเก่าแล้ว อันอันของฝากเนาะอันกล้วยอัน มีไอ้ Nging ฮักกสิมาฮอดพงกล้วยของพี่เอ็มฝากมาใหายตั้งแต่ข้าวจักรฟาดนะยาย
อืม
เอาเลย
มื้ออื่นเนี่ยบอกสิไปเอา
เอากระซ้ำมาใส่อันนี้ไป แกะไป
ไปเอามื้ออื่นนี่แต่ว่า
เออมื้ออื่นเดี๋ยวลงฝากกิโลก็หายใจมาเลย
อืม
อันสิเป็นปีกปลาสมพี่น้องจ้า ไปโทษห่อไป จะห่อเป็นเนาะห่องามพร้อมเนาะ
ช่องเถื่อแล้ว โอ้ยมันใหญ่พวกกระชามเห็นไหมไม่ใช่นี่
ใช่จังอะไร
เอามันใหม่เลย
สิปออกบ่
อืม
เอาลงลูก
เอาอีหน่อยไปปะ คนหัวลุก
อีหยังเดี๋ยวนี้
คนหัวลุก
โอ้ย
นี่ก็ใจ
นั่น
พี่ฟัง มันจัง มันจังบวกโนน
อ่ะพี่น้องไปพอกันคลิปหน้าจะสำบายดี